Yes, I can see her. 'Cause every girl here wanna be her. Oh, she's a diva. Feel the same and I wanna meet her. They say she low down. It's just a rumor and I don't believe 'em. They say she needs to slow down. The baddest thing around town. She's nothing like the girl you've ever seen before. Nothing you can compare to your neighborhood. Oh, I'm trying to find the words to describe this girl.
ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Baby dong dong dong, llama llama long long, got a money on my ass, do you want me so long? Oh, make it back เธอก็จะไม่หันมามองให้พี่สอนไหมคะไอ้เจ้าเตอร์นอง Back again, up again. Party with the baby or Versace all the night. Ding dong, ting tong, tell 'em it's your thing song.
จะหากจะแฟกจะคงไม่ใช่หรอกปิ๊งปองมาให้ความหวังและเธอก็ดีโดน fake love fake boy I don't care จะไม่คอย Dancing the club they go let's pump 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 Tell me, tell me what you need. I see blade on my sweater beat to rap maybe show me the line the key พร้อมจะออกไปซ่าที่สี่ที่ห้าแล้วแบบว่าของจริง to the DONG B K K to call it.
จะเต้นกัน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไปบ่นไปแล้ววันนี้มีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วครับ เป็นเรื่องระหว่างเพื่อนสองคนที่กำลังนั่งคุยกันอยู่ แล้วอยู่ๆเขาก็เกิดนึกสนุกตั้งคำถามขึ้นมาถามเพื่อนอีกคนว่า ถ้าเกิดว่าเดินเดินอยู่เนี่ยแล้วเจอแบงค์50ตกอยู่ กับแบงค์พันวางคู่กัน ถามเพื่อนว่ามึงจะเลือกเก็บแบงค์ไหน เพื่อนก็คิดอยู่สักพักหนึ่งนะฮะ เขาบอกว่า อ้าว เก็บแบงค์พันสิ จะไปเก็บแบงค์50ทำไม ไอ้เพื่อนคนที่ถามก็บอกว่า ตบหัวเลยครับ ตบหัวโป๊ก ไอ้โง่ ทำไมมึงไม่เก็บทั้งสองแบงค์เลย มึงอยากเหลือแบงค์50ไว้ให้คนอื่นหรือไง เรื่องนี้นะครับ มันก็ง่ายๆนะครับ ถ้าเจอแบงค์พันกับแบงค์50ตกอยู่เนี่ย มันก็ต้องเก็บทั้งสองแบงค์แหละครับ ใครจะไปเก็บแบงค์เดียวแล้วอีกแบงค์หนึ่งจะไว้ทำไมครับ นะฮะ เรื่องก็มีเท่านี้แหละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง แล้วคุณจะพลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ CWM2 ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
All right, you ready?
Street Fighter 6.